สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาอยากจะชี้หรือบอกใครว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย บางทีมันก็นึกไม่ออกว่าจะเริ่มประโยคยังไงดี วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือง่ายๆ แต่มีประโยชน์มากๆเลยครับ นั่นก็คือคำว่า there is และ there are ใช่แล้วครับ วลีง่ายๆ 2 อันนี้นี่แหละ คือกุญแจสำคัญเลยนะที่จะช่วยให้เราสามารถอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆ ตัวเราเป็นภาษาอังกฤษได้แบบสบายๆเลย คือมันเป็น skill พื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ได้ใช้จริงแน่นอน ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนก็ตาม ทีนี้เพื่อให้เข้าใจแบบเห็นภาพจริง ๆ นะครับ เราจะไม่อ่านจากหนังสือกันเฉยๆ แต่เราจะลองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์จริงด้วยกันเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะ ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังนั่งอยู่ในร้านอาหารสวยๆ สักร้านหนึ่ง เรานั่งอยู่ที่โต๊ะคำถามคือ ถ้าเราอยากจะบรรยายสิ่งที่เห็นรอบๆตัวเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษ เราจะพูดว่ายังไงดีล่ะ นี่แหละครับ คือภารกิจของเราในวันนี้เลย ลองมองไปที่ประตูร้านนะครับ เห็นไหมครับ มีพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นพอดี ถ้าเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษก็จะพูดได้ว่า There is a waiter at the door. นี่เลยครับคือการใช้เครื่องมือของเรากับของที่มีแค่ชิ้นเดียว จากประโยคเมื่อกี้นี้ เรามาลองแกะดูหลักการข้อแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการใช้ is เวลาที่เราพูดถึงของที่มีแค่อย่างเดียว หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ตรงความต่างของสองคำนี้แหละ ครับจำง่ายๆเลยนะ There is เนี่ยใช้กับของชิ้นเดียว หรือที่เรียกว่าเอกพจน์ ส่วน there are ก็เอาไว้ใช้กับของหลายๆ ชิ้น หรือพหูพจน์ หลักๆก็มีแค่นี้แหละครับ อันนี้คือโครงสร้างแบบเป๊ะๆของมันเลยนะครับ จะเห็นว่าหลักการมันตรงไปตรงมามาก There is ใช้คู่กับคำนามเอกพจน์ ส่วน there are ก็ใช้คู่กับพหูพจน์ เป็นกฎเบสิกที่ใช้ได้ตลอดเลยครับ โอเค กลับมาที่โต๊ะของเราในร้านอาหารกันอีกที ลองนึกภาพตามนะ พนักงานเดินเอาเมนูมาให้ ตอนนี้ในมือเราก็เลยมีเมนูอยู่หนึ่งเล่ม เราก็จะพูดว่า There is a menu in my hand. เห็นไหมครับ เราใช้ is เพราะว่ามีเมนูแค่เล่มเดียวเอง หรือถ้าเราลองก้มมองดูที่จานของเรา ก็จะเห็นว่ามีมีดหนึ่งเล่มอยู่บนจาน ซึ่งก็คือ There is a knife on the plate. นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนเลย เอาล่ะ เรื่องของชิ้นเดียวเราเข้าใจแล้ว แต่ว่าและถ้าในร้านอาหารเนี่ยมันไม่ได้มีของอย่างละชิ้นล่ะครับ ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งล่ะ เราจะอธิบายยังไง ไปดูกันต่อเลย ง่ายมาก ๆ เลยครับ เราก็แค่เปลี่ยนไปใช้ there are เท่านั้นเองสำหรับทุกอย่างที่เป็นพหูพจน์ หรือก็คือมีมากกว่า 1 ชิ้นขึ้นไปนั่นแหละ อย่างในตัวอย่างนี้ ถ้ามีจานวางซ้อนกันอยู่ 5 ใบ เราก็พูดเลย There are five plates.
อ่ะ กลับมาที่โต๊ะเราเหมือนเดิม ตอนนี้บนโต๊ะมีขวดน้ำวางอยู่ 2 ขวด เราก็ใช้กฎนี้ได้เลยทันที There are two bottles of water on the table. หรือถ้าเกิดเราลองเปิดลิ้นชักที่โต๊ะดู โอ้โห เจอช้อนอยู่เพียบเลย เราก็จะบอกได้ว่า There are many spoons in the drawer. เป็นไงครับ ตรงไปตรงมามาก แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น มันมีจุดหักมุมนิดหน่อยที่น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะทำให้หลายคนงงได้เหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของคำนามที่นับไม่ได้หรือ uncountable nouns ครับ คำนามนับไม่ได้ มันก็คือของที่เรามองเป็นภาพรวม เป็นก้อนๆ หรือเป็นของเหลว เราไม่ได้มานั่งนับเป็นชิ้นๆ นะครับ อย่างเช่นน้ำ ขนมปัง หรือทราย แล้วนี่แหละคือจุดที่คนมักจะงงกัน คือถึงแม้ว่าของพวกนี้มันจะมีเยอะมากแค่ไหนก็ตามนะ แต่กฎก็คือเราจะใช้ there is กับคำนามพวกนี้เสมอเลยครับ อ่ะ ลองดูตัวอย่างนี้เลยครับ ชัดเจนมาก มีขนมปังอยู่ในตะกร้า เราจะพูดว่า There is some bread in the basket. คือถึงแม้ว่าตาเราจะเห็นขนมปังหลายชิ้นในตะกร้านะครับ แต่เพราะว่าคำว่า bread ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาถือเป็นคำนามนับไม่ได้ เราเลยต้องใช้ there is เท่านั้น ตรงนี้สำคัญมากต้องจำให้ดีเลย โอเค หลังจากที่เราเรียนรู้กฎทั้งหมดกันไปแล้ว ก็ได้เวลามาลองทดสอบความเข้าใจกันสักหน่อย มาเล่นเกมทายคำถามสั้นๆ กันดีกว่าครับ คำถามข้อแรกมาแล้วนะครับ ในช่องว่างนี้ควรจะเติมอะไรดี There are five glasses on the tray. มีแก้ว 5 ใบ ลองคิดดูนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ There are นั่นเองครับ ถูกต้องเลย เพราะว่า glasses มีตั้ง 5 ใบ เป็นพหูพจน์ชัดๆ ง่ายๆ แบบนี้เลย ไปต่อกันที่ข้อ 2 เลย I have a menu in my hand. มีเมนูเล่มเดียวในมือ ข้อนี้แหละครับ จะใช้คำว่าอะไรดี และเฉลยก็คือ There is ครับ เพราะว่า a menu เนี่ยมันบอกชัดเจนอยู่แล้วว่ามีแค่เล่มเดียว เป็นเอกพจน์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญของวันนี้เลยนะ มันก็มีแค่ 3 ข้อหลักๆ ที่ต้องจำครับ 1 คือใช้ there is กับของชิ้นเดียว 2 คือใช้ there are กับของหลาย ๆ ชิ้น และ 3 ข้อสำคัญเลย คือใช้ there is กับคำนามที่นับไม่ได้ เอาละครับ ทีนี้ก็ถึงตาของทุกคนแล้วที่จะลองเอาไปใช้จริง ลองมองไปรอบๆตัวตอนนี้เลย ที่ที่กำลังนั่งฟังอยู่เนี่ย เห็นอะไรบ้างครับ ลองเอาความรู้ที่ได้ไปวันนี้มาลองอธิบายของในห้องนั้นดู What is there?